กันนะคะหนึ่งบาทที่ระลึกเนี่ยค่ะหนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระมาแบบนี้นะคะเหรียญหนึ่งบาทวาระค่ะ อันนี้ก็ หนึ่งบาทวาระทั่วๆไปนะคะที่ระลึกเหรียญใหญ่อะค่ะเหรียญเมื่อก่อนที่เคย นี่แหละค่ะ เนี่ยแบบนี้อ๋ออันนี้แยกอันนี้ราคาสูงกว่าหนึ่งบาทที่ระลึกแบบนี้นะคะ รับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญหนึ่งบาทวาระที่ระลึกนะคะคละวาระมาแบบนี้รับซื้อเหรียญละสี่บาทจะมีก็ พิเศษนะคะพิเศษจาก ปกติจากทั่วไปก็จะมีอยู่สี่ สี่วาระนะคะที่รับ รับยี่สิบบาทในสี่วาระนั้นก็จะมี หนึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ สองเสด็จนิวัตรสามโปรยข้าวสี่สามรอบ นะคะแล้วก็ห้า สองพันห้าร้อยค่ะนั่นแหละค่ะห้า ห้าเหรียญนั้นนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทส่วนเหรียญอื่นๆแบบนี้นะคะรับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะนะคะพูดแบบชัดเจนไปเลยนะคะไม่ต้องมีหลายคนถามว่าอ้าวป้านาบอกราคาเลยแล้ว แล้วเขาจะส่งไปให้ป้านาดูทำไมเมื่อก็รู้ราคาแล้วก็นี่แหละค่ะป้านาไม่อยากให้เสียเวลานะคะรู้เลยส่งไม่ส่งก็ไม่เป็นไรบอกราคาไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถึงส่งถึงส่งมาถ้าป้านาไม่รับนะคะไม่ใช่เหรียญที่ป้านารับจะส่งกลับเหรอจะต้องมาดูเราเหรอแล้วเวลาจะเอาตรงไหนมาจะต้องมาแพ็คของส่งกลับจะต้องมาแกะคือ ไม่ไม่ไม่โอเคอ่ะสำหรับป้านาป้านาไม่มีเวลาป้านาก็ เอาตามที่แบบ สะดวกของป้านาเลยนะคะคือบอกราคาไปเลยคุณพอใจจะขายก็อ่ะ ขอที่อยู่กันส่งมานะคะตามนี้เลยชัดเจนค่ะ ไม่ต้องทำอะไรที่มัน เป็นขั้นตอนชักช้าเป็นระบบอะไรมากมายนะคะไม่มีการโอนเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีการทำใบค่ะนะคะหนึ่งบาทที่ระลึกรับซื้อสี่บาทถ้าต้องการขายก็ส่งมาแค่นั้นจบนะคะก็ส่งมาถึงก็โอนเงินค่ะ มาเหรียญรูเนาะเหรียญรู สตังรูนะคะทองแดง และนิกเกิล นี่ค่ะสตังรูทองแดงและนิกเกิลรับซื้อแปดบาทนะคะเหรียญเหรียญสตังรูรวมเลยนะคะทั้งทองแดงและนิกเกิลเนี่ยค่ะเขาก็จะมี เขาจะมีนิกเกิลมีทองแดงนะคะทองแดงนี่ก็จะมีหนึ่งสตางค์ ครึ่งสตางค์เนี่ยค่ะครึ่งสตางค์ ค่ะนิกเกิลเขาก็จะมีห้าสตางค์สิบสตางค์ครึ่งสตางค์อ่ะนะคะแทบจะไม่ได้ใช้เลยเนื่องจากที่ตอนที่ช่วงที่ผลิตเหรียญครึ่งสตางค์เกิด เกิดปัญหาข้าวยากหมากแพงนะคะสินค้าแพงมากนะคะรัฐบาลก็จึงออก มีดำรินะคะออกมามีนโยบายออกมาที่จะผลิต เหรียญสตังค์ให้มูลค่าให้น้อยลงเพื่อที่จะซื้อของได้เพื่อจะดึงของให้ถูกลงปรากฏว่าทำเหรียญครึ่งสตังค์ออกมาแล้วไม่สามารถที่จะไปซื้ออะไรได้เลย ของของที่ขายอ่ะขายราคาแพงเหรียญครึ่งสตังค์ไม่สามารถที่จะนำไปซื้อของได้นะคะเขาไม่นิยมรับ ค่ะถ้าจะใช้ครึ่งสตังค์ซื้อก็ต้องใช้หลายๆเหรียญอะไรเงี้ยซึ่งปรากฏว่า ไม่ได้รับความนิยมนะคะเหรียญครึ่งสตังค์ทำออกมาแล้วไม่ได้รับความนิยมไม่ได้ใช้ค่ะ อ่ะต่อนะคะเอาโอเค เหรียญทองแดง นิกเกิลนะคะรับซื้อเหรียญละ ทองแดงและนิกเกิลรับซื้อเหรียญละแปดบาทนะคะง่ายๆเลยจบนี่ตังรูเงินนะคะสตังรูเงิน เหรียญเงินสตังรูจะมี ด้วยกันทั้งหมด กี่ชนิดราคาสามชนิดราคา จริงๆอะสี่แต่เหรียญนี้ป้าน่าไม่มีไม่ได้ดูนะคะครึ่งสตังค์น่าจะมี เหรียญสตังรูเงินหนึ่งสตังค์ จะมีชนิดราคานะคะ หนึ่งสตางค์ ใช่ไหมไม่ใช่หนึ่งตังค์ไม่มีหนึ่งตังค์มีเป็นเป็นทองแดง เงินจะมีห้าสตังค์ค่ะ เล็กสุดนะคะห้าสตังค์ สิบสตังค์และยี่สิบสตางค์ค่ะยี่สิบสตางค์อาจจะเป็นตัวติดผลิตน้อยหายาก และและสตังค์รูเงินจะมีผลิตอยู่แค่ปีอะไรอะสี่แปด แปดสี่ใช่ไหมแปดสี่แปดห้าสองสองสี่สองสี่แปดสี่สองสี่แปดห้า อันนี้ อันนี้เป็นเงินแท้นะคะ เงินน่ะแท้แต่เหรียญน่ะไม่แท้ เพราะนั้นไม่รู้ว่าเขาทำตั้งแต่เมื่อไหร่ทำมาเพื่ออะไร นะคะแต่เหรียญเงินแท้นะคะ ด้านด้านหน้าเป็นของเนี่ยค่ะรัชกาลที่ห้าแต่ส่วนด้านหลังเขาเป็นเนี่ยค่ะ ไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าแต่มีมาเยอะค่ะเจอเยอะมากแต่เป็นเงินแท้นะคะ ก็เก็บ ก็เก็บไว้ดูได้ค่ะ วันนี้ก็เจอทีสวยด้วยมีเจอหนก่อนนะคะเหรียญสวยมาก เหรียญแทบจะไม่ผ่านใช้ป้านาก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะคืออะไรยังไงค่ะ บ้างครุฑนะคะก็จะมีนะคะครุฑเฉียงครุฑตรงครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑสิบบาทสองสีครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญครุฑ รับซื้อทุกเหรียญนะคะที่มีครุฑ ราคาเหรียญครุฑก็จะมีนะคะครุฑ หนึ่งบาทค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะก็รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบบาทค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ด เหรียญละยี่สิบบาทครุฑเฉียงสองศูนย์และสองสองนะคะรับเท่ากันนะคะเหรียญละสิบสองบาทครุฑเฉียงสองศูนย์สองสอง ครุฑตรงสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละสามสิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ สามสิบบาทขอแท้นะคะ ไม่แท้ไม่รับค่ะครุฑเก้าเหลี่ยม ส่วนเหรียญ ครุฑเก้าเหลี่ยม ต่อจากครุฑเก้าเหลี่ยมก็จะเป็นเหรียญเอ่อ สิบบาทสองสี สิบบาทสองสีเนี่ยรับหนึ่งร้อยบาทนะคะเหรียญเหรียญครุฑน่ะเขาผลิตเยอะนะคะสิบบาทสองสีไม่ได้น้อยเลยแต่ด้วยความนิยมค่ะครุฑเขานิยม เป็นครุฑเป็นเหรียญที่ยอดนิยมอะค่ะสิบบาทสองสีรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะจำนวนผลิตก็ถึงห้าล้านเหรียญเลยนะคะไม่น้อยเลยนะคะแต่ด้วยความที่นี่แหละค่ะเป็นครุฑครุฑได้รับความนิยมสูงราคาก็จึงสูงค่ะ นะคะ อันนี้ป้านาถก็รีวิวเหรียญที่รับเข้ามาใหม่เนาะ เหรียญอะไรรับเข้ามาป้านาถก็จะพยายามมารีวิวเนี่ยค่ะเหรียญแบบนี้ก็เดิมๆอะค่ะเหมือนเดิมแต่เข้ามาทีป้านาถก็จะมามารีวิวให้รับชมกันเนาะจะได้รู้ว่าเหรียญไหนราคาไปเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็มีอัปเดตราคาอยู่เรื่อยๆ